สวัสดีจ้า ช่องเอพาแซ่บพาทำจ้า มื้อนี้เอจะพามาลาบปลาดุกจ้าพี่น้อง ปลาดุกเอามาย่างก่อนเด้อจ้า
เบ่งไฟใส่เลย
ใกล้สุกแล้วจ้าพี่น้องจ้า
เบ่งไฟใส่เลย
นี่จ้าหอมคักจ้ะนะ สุกแล้วจ้า หนังกรอบๆเลยจ้ะ เอามาฟักเลยจ้ะบัดทีนี้ เอาเนื้อมันออกจ้ะ เอาไว้ฟักนี่จ้ะ ร้อน ต้องค่อยๆเอาออก มันร้อนอยู่ กลาง
อืมฟัก
เดี๋ยวฟักให้ละเอียดนะ ลาบแซ่บๆสองตัว เอาข้างๆมันออกก่อนจ้ะ หนังกรอบๆ อันนี้เอจะเลือกซื้อปลาดุกที่แบบโตบ่ใหญ่หลายเด้อจ้ะ ถ้าเราซื้อโตบ่ใหญ่มันจะบ่ค่อยมัน นี่จ้ะ ฟักเลยจ้ะ ฟักไปเรื่อยๆจ้ะ ให้มันละเอียด ควันออกห่วยๆ นี่จ้ะ ใกล้จะละเอียดแล้วจ้ะ บ่เอาละเอียดหลายเด้อจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า อันนี้จะสับตะไคร้ก่อนจ้ะ สับให้ละเอียด อันนี้จะเป็นหอมสับ กระเทียมสับ ข่า ตะไคร้เด้อจ้ะ สับลงไปแล้วก็มาผัดให้มันหอมจ้ะพี่น้องจ้ะ ผัดใส่น้ำมันจ้ะ ใส่น้ำมันลงไป เทลงไปเลยจ้า ผัดหอมหอมเลย จ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นผักชี เป็นหอมเปรย์เด้อจ้า แล้วก็ต้นหอมจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะเครื่องลาบ อันนี้จะเป็นน้ำต้มปลาร้าเด้อจ้ะ เอาปลาร้าเป็นตอนๆใส่ลงไปจ้ะ ใส่ผงนัวจ้า ใส่น้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าที่ต้มไว้ จ้า ใส่เครื่องที่เราผัดไว้จ้ะ บีบมะนาวใส่ ใส่ลูกหนึ่งเด้อจ้ะ ใส่พริกป่นจ้า เผ็ดนิดนึงจ้ะ ใส่ข้าวคั่วจ้ะ ใส่ลงไปหลายๆเลย คนให้เข้ากันเลยจ้ะ ลาบเหนียวเด้อมื้อนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า สีสันน่ากินบ่จ้าพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ลาบแบบแข็งๆเด้อจ้า โอ้ย เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้องจ้า
ไปเศร้าไปจองกันพ่อสิไปจองก่อนเออไปจากบ่ายโมงครึ่งจะได้ไป
ข้าวเหนียวร้อนร้อนมาคุยเนาะโอ้โห
หมอนัด
เบิดอยู่เท่านี้แหละจ้าพี่น้องจ้า
เพราะว่า หมอบอกว่าให้รีบไปจองก่อน
เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้องจ้า
เพราะบางเทีหมอเขาอาจจะติดเคสผ่าตัด
ส่วนอันนี้จะมีน้ำนิดนึงเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้ะ แซ่บๆจ้ะ สำหรับคนมักน้ำเด้อจ้ะ แบ่งเป็นสองอันจ้ะพี่น้องจ้า